มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีกัน ไพ่ใบแรกที่จับได้บ้านเรือนไทย ใบที่สองแม่นาคพระโขนง ใบที่สามพระแก้วมรกตโอ้โห คุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันครับราศีกัน เริ่มต้นนะฮะครั้งนี้นะครับเป็นไพ่บ้านเรือนไทยคุณผู้ชมเหนือสิ่งอื่นใดผมนำบุญมาฝากคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งผมไปสักการะบูชาองค์พระเขี้ยวแก้วมานะครับแล้วไปไหว้หลวงปู่ดูพรหมปัญโยที่วัดสแกไปทำบุญที่นั่นมาคุณผู้ชมครับผมขอนำบุญบารมีตรงนี้นะครับมาให้ชาวราศีกันอันเป็นที่รักยิ่งของผมทุกท่านนะครับขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นรับราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆขอให้ได้เลื่อนขั้นและเลื่อนตำแหน่งอย่างฉับพลันทันตากันทุกท่านครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกบ้านเรือนไทยชาวราศีกันครับชาวราศีกันราศีกันเป็นราศีที่ชอบดูดวงที่สุด ในจำนวน12ราศีนะครับเพราะว่าคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ยส่วนมากเป็นชาวราศีกันทั้งนั้นเลยที่มาดูดวงส่วนตัวนะฮะแต่มาจั่วหัวเรื่องนี้ก่อนไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมต้องมาดูดวงกับผมนะไม่ต้องฟังคลิปนี่แหละเก็บเงินไว้ครับ สมัยนี้บางทีนะฮะสตุ้งสตางค์เงินทองอะไรต่างๆมันหายากทำตามคลิปผมนี่แหละครับง่ายๆแล้วไพ่บ้านเรือนไทยราศีกันฟังให้ดีนะฮะครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดบ้านนะครับ เอาแบบด่วนๆเลยนะฮะด่วนๆเลยได้ยินผมปุ๊บเนี่ยหรือวันนี้ทำงาน หรือฟังในขณะที่ขับรถเนี่ยคุณผู้ชมเก็บห้องคุณผู้ชมให้สะอาดเก็บบ้านคุณผู้ชมให้สะอาดเริ่มจากห้องพระก่อน แล้วไปที่ห้องนอนของเรานะฮะห้องรับแขกห้องครัวอะไรต่างๆเสื้อผ้านะครับบางตัวนะฮะที่เราไม่ได้ใส่แล้ว3ปี5ปี10ปีครั้งนี้คุณผู้ชมนำไปบริจาคสักนิดหนึ่งเพราะว่าพี่น้องชาวไทยนะฮะหลายท่านนะฮะยังต้องการเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มอยู่มีหลายมูลนิธินะครับที่เขารอรับบริจาคอยู่คุณผู้ชมลอง search ดูให้ดีแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฟังผมนะ เริ่มต้นตั้งแต่ห้องพระเอาให้สะอาดที่สุด ทุกๆห้องของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านและหลังบ้านไอ้ตรงส่วนไหนทิ้งได้คุณผู้ชมทิ้งเคลียร์บ้านให้มีทางเดินให้มากที่สุดเคลียร์บ้านให้สะอาดที่สุด คุณผู้ชมเริ่มนะครับแล้วคุณผู้ชมลงมือทำบางทีของมันเยอะนะฮะเอาแหละปีหนึ่งแหละปีหนึ่งเราทำสักครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้มันถึงวาระแห่งการทำความสะอาดแล้วทำความสะอาดครั้งใหญ่ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกระจกเป็นมุ้งลวดห้องหับห้องนอนห้องครัวห้องน้ำอะไรต่างๆอย่าไปลวดทำทีเดียวนะครับค่อยๆทำเอาละวันนี้ฉันจะทำชั้นบนวันนี้ฉันจะทำด้านหน้าวันนี้ฉันจะทำด้านหลัง คุณผู้ชมทำนะครับแล้วบุญบารมีตรงนี้นะครับบ้านเรือนเราเนี่ยสะอาดผ่องใสจิตใจสะอาดผ่องใสผีบ้านผีเรือนนะครับที่เขาดูเราอยู่เขาก็จะได้เอาโชคเอาลาภมาให้เราเทวดาจะได้อนุโมทนาสาธุว่า เฮ้ยครั้งนี้มันเก็บบ้านสักทีเว้ยเอาแหละ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำหน่อยทำสักครั้งหนึ่งจับมือนะฮะสามีจับมือภรรยานะครับลูกๆเริ่มกันทำสร้างความสุขสร้างความรักสร้างพลังที่ดีให้เริ่มต้นจากบ้านของเราก่อนสมมุติว่าเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือบ้านเราทำความสะอาดแล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดและมีโอกาสจะไปกราบคุณพ่อคุณแม่ครั้งนี้คุณผู้ชมไปทำให้ท่านด้วยไปทำเลย คุณผู้ชมเชื่อผมไปทำเลยแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเริ่มต้นกับคุณผู้ชมไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกันแล้วนะฮะทำทุกอย่างขอให้ทำง่ายๆแต่ทำด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ไพ่ใบที่สองแม่นาคพระโขนง ชาวราศีกันครับราศีกันเป็นราศีที่มีเสน่ห์ที่สุดในจำนวน12ราศี ครั้งนี้ไปเสริมเสน่ห์ไปเสริมเมตตามหามงคลนะฮะให้เกิดขึ้นกับตัวเองหน่อยไปทำบุญที่วัดมหาบุตรสักการะบูชานะครับองค์แม่นาคพระโขนงนะครับแล้วหนูแดงสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณผู้ชมไปบอกเลยนะฮะกิจการใดการค้าใดที่ข้าพเจ้าได้ทำอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่วัดมหาบุตรขออุทิศบุญนี้ให้แก่ แม่นาคพระโขนงและหนูแดงและเหล่าเทพเทวาเหล่าภพภูมิที่อยู่ในวัดมหาบุตรทั้งหมด เมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดา คุณผู้ชมไปขอแบบนี้ หนึ่งนะครับการที่เราทำมาค้าขายเนี่ยหรือเราต้องการที่จะติดต่อธุรกิจกับใครเนี่ย นึกออกไหมฮะความเมตตานะครับ หรือเขาเรียกว่าเสน่ห์หรือความมหามงคลหรือเสน่ห์มหามงคลเนี่ยเวลาเขาเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีเขาก็อยากมาประกอบธุรกิจกับเราเขาก็อยากมาร่วมการค้ากับเราฉะนั้นตรงนี้ชาวราศีกันอย่าพลาดนะครับแล้วยิ่งราศีกันด้วยแล้วนะครับยิ่งได้ไหว้องค์แม่นาคพระโขนงเนี่ยยิ่งขึ้นนะครับ ผมบอกหลายท่านเลยที่อยู่ ในราศีกันเนี่ยเวลาเขาจับไพ่ส่วนมากเวลาเขามาจับไพ่ที่บ้านได้เขาจะจับได้แม่นาคพระโขนงจับได้อยู่ตลอด คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะนี่แหละฮะนี่แหละครับแล้วเวลาเราประกอบการค้านะครับใช้วจนะวาจานะครับคำพูดที่ฟังดูแล้วไพเราะสนอหูตรงนี้ก็จะเสริมนะครับดวงชะตาส่งเสริมความเป็นมงคลให้แก่ชาวราศีกันเช่นเดียวกันอย่าไปต่อว่าใครครับอย่าไปดุด่าใครไม่มีประโยชน์คุณผู้ชมพูดจากับเขาดีๆคุยกันดีๆนะครับอะไรที่มันยากๆมันจะได้ง่ายขึ้นใบสุดท้ายไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่รัตนะ พระแก้วมรกตครั้งนี้คุณผู้ชมชาวราศีกันนะครับมีโอกาสเดินทางสักการะบูชาพระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปทำบุญที่นั่นไหนๆก็เข้าปีใหม่แล้วจะได้เป็นปีมหามงคลให้แก่ชาวราศีกันใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะครับชาวราศีกันฟังให้ดีนะฮะไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านท่านอยู่นครปฐมนะฮะท่านไหว้องค์พระปฐมเจดีย์พระล่วงโรจนฤทธิ์คุณผู้ชมไปให้ได้แล้วตอนนี้นะผมบอกเลยนะฮะในโซนนครปฐมเนี่ยถ้าใครมีโอกาสไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะคุณผู้ชมเอ้ยโอ้โห มหาทานมหาบุญมหากุศลเลยฮะแต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพมหานครหรือเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับระยะทางไม่เกิน2ชั่วโมงมาวัดพระแก้วให้ได้แล้วสักการะบูชาองค์พระเขี้ยวแก้วให้ได้ จะมีถึงวันที่14ผมอยากให้คุณผู้ชมไป คุณผู้ชมตั้งจิตตั้งใจให้ดีเลยสักการะบูชาพระแก้วมรกตครั้งนี้ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสำเร็จและความรุ่งเรืองตลอดชีวิตคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าแล้วคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะหรือน้ำมันนวดจีนเขาจะเรียกว่าน้ำมันนวดอาแปะน้ำมันนวดอาเจกอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม ผมนึกอยู่ในใจเนี่ยประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะโอ้ยเราตื่นมาแล้วเราปวดหลังอ่ะเราจะทำ จะหาไอ้ยาเนี่ยไอ้น้ำมันนวดตาอาแปะตาอาเจกเนี่ยเขาไม่มีขายแล้วอ่ะเขาหายไปแล้วอ่ะมันจะไปหาที่ไหนวะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยแหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ย โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม ถ้าใครอายุเยอะๆนะครับสัก40 50 60อ่ะ และเคยได้ยินไอ้น้ำมันนวดตัวเนี้ยนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตได้กลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับผมแนะนำเลยและเรามีตะกร้าไว้แล้วคุณผู้ชมถ้าใครไม่สะดวกเรื่องการโอนเงินเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับนะครับลองใช้ดูนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วมันเมื่อยไปวัดวาอารามขึ้นบนไดสูงๆอะไรเงี้ยมันปวดขาพกติดตัวไว้นะครับผมบอกเลยว่า น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือน้ำมันนวดตาอาแปะเนี่ยวันนี้ กลับมาแล้วเอาไปถวายพระก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งและอีกอย่างหนึ่งนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของเป็นคนชอบทำบุญจริงๆนะฮะแล้วก็ท่านมาฟังไพ่รัตนะก็ให้การสนับสนุนเรานะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้อย่าพลาดปีใหม่แล้วให้เป็นของขวัญกับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกฮะ น้ำมนต์ ใบ ที่สองเครื่องสังฆทานใบ ที่สามสวดมนต์โอ้โห แม่โว้ยชาวราศีกันไพ่ใบแรกก็น้ำมนต์เลยนะ แปลกนะครับหลายราศีจับไพ่พระแก้วมรกตได้ไพ่แห่งการทำบุญจะขึ้นเป็นไพ่น้ำมนต์ทุกครั้ง ครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีไปพระแก้วมรกตนะครับ เอาขวดเล็กๆกรอกน้ำมนต์มาปะพรมนะครับเอามาอาบร่างกายเราแล้วอธิษฐานให้ไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไปให้หมดประพรมให้รอบบ้านคุณผู้ชมสิ่งใดไม่ดีก็ขอให้น้ำมนต์ของพระแก้วมรกตเนี่ยจงขับไล่สิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปให้หมด คุณผู้ชมทำแบบนี้แล้วปีนี้ตลอดทั้งปีนะครับโชคลาภนะครับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหรือฌานอันวิเศษบุญอันวิเศษใดๆจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอย่างน่าอัศจรรย์ใจครับ ใบที่2เครื่องสังฆทาน ครั้งนี้คุณผู้ชมฟังผมนะฮะเครื่องสังฆทานครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าไปติดคุณผู้ชมไปทำบุญวัดไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสตังค์นะฮะไม่มีสตุ้งสตังไปหยอดตู้สัก5บาทสัก10บาทหยิบถังสังฆทานเนี่ยให้เหล่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านสวดมนต์ให้เราให้ท่านให้พรให้เราคุณผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจเลยโอ้ยสังฆทานบนสังฆทานบนจะได้บุญเหรอนู่นนั่นนี่ไม่ต้องไปสนใจครับผมไปเนี่ยเวลาผมไปทำสังฆทานเนี่ยผมก็หิ้วถังสังฆทานตรงวัดแถวบ้านผมเนี่ย เขาก็จะมีสังฆทานผมก็ไปหยอด20บาทนะแต่เดี๋ยวนี้เขามี QR code นะผมก็ไปโอนที50บาทบ้าง100บ้างผมก็หิ้วถังสังฆทานนะไปตั้งปุ๊บไม่ต้องซื้อเลยให้พระท่านสวดให้เพราะอะไรฮะเพราะบุญเนี่ยที่เราใส่ตู้หรือที่เราโอนเงินครั้งเนี้ยไม่ว่าจะเป็น100บาท50บาทหรือ5บาทมันก็อยู่ในวัดที่คุณผู้ชมได้ทำบุญและตรงนี้ครับปัจจัยตรงนี้สำคัญจริงๆอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการบำรุงนะครับสถานที่วัดวาอารามโบสถ์วิหารต่างๆอยู่ในเงินที่คุณผู้ชมทำบุญกับเครื่องสังฆทานนี้ไม่ต้องไปอายครับ ไม่ต้องไปซื้อด้วยถ้าไม่มีตังค์ไม่ต้องซื้อแต่ทำไปเลยผมบอกแล้วว่าเราทำด้วยความปราณีตและเราทำด้วยหัวใจผมไปถึงผมไม่เคยอายเลยนะผมก็หยอด5บาท10บาท50บาท100ผมก็หิ้วถังสังฆทานเนี่ยไปต่อแถวฟังพระท่านสวดแล้วก็อุทิศบุญไปนะครับให้บิดามารดาเจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์น้อยใหญ่และเหล่าผู้ชมนะฮะที่ชมไพ่รัตนะนู่นนี่นั่นผมก็ให้หมด นึกออกไหมครับคุณผู้ชมทำไปคุณผู้ชมไม่ต้องอายบางคนเขาหิ้วถังสังฆทานมาโอ้โหอลังการงานสร้างเลยแหมนักแสดงทั้งแผ่นดินทุ่มเทใจเลยทำสังฆทานนี้ <laughs> ไม่ต้องคุณผู้ชมไปหยิบเอาเลยหยอดไปเลย5บาท10บาทอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญในวัดครับทำง่ายๆครับคุณผู้ชมแต่อย่าลืมครับทำด้วยความปราณีตและทำด้วยหัวใจ ที่แข็งแรงหัวใจที่บริสุทธิ์ที่พร้อมที่จะทำบุญนะครับกับพระพุทธศาสนาหรือสถานที่หรือองค์กรต่างๆอย่าไปคิดมากนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหไปทำแล้วต้องนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปคิดหรอกครับทำไปเถอะ5บาท10บาทเราไม่คิดมากเลยสำเร็จเหมือนกัน ใบที่3สวดมนต์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดนะฮะชาวราศีกุมครั้งนี้ไม่มีบทสวดไหนนะฮะเกิดขึ้นนะฮะ ชาวราศีกุมนะครับคุณผู้ชมถนัด สวดมนต์บทไหนใช้การสวดมนต์ตามกำลังวันของคุณผู้ชมเนี่ยสมมติคุณผู้ชมเกิดวันอาทิตย์ก็สวดสัก6จบเกิดวันจันทร์นะครับสวดสัก18จบ นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมครับใช้กำลังวันของคุณผู้ชมเนี่ย ผมให้เลย ที่ผมชอบที่สุดแล้วผมสวดบ่อยสุดเลยนะผมสวดชินบัญชร ถ้าคุณผู้ชมสวดได้ ยาแรงเลย นึกออกไหมฮะแล้วเวลาเราสวดพระคาถาชินบัญชรเนี่ยมันจะ สำหรับส่วนตัวผมนะฮะเรื่องราวดีๆต่างๆหรือสิ่งต่างๆหรือคนดีๆรอบตัวเราหรือเวลาเราอยากจะคุยอยากจะพูดจาอยากจะมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรแล้วถ้าเราสวดชินบัญชรมันสำเร็จเร็วอันนี้ส่วนตัวผมนะฮะส่วนตัวผมแต่ใครถนัดจักรพรรดิใครถนัดฉิมพีคุณแม่บุญเรือนนะฮะหรือคาถานะฮะมนจินดามณีของพ่อเงาะคุณผู้ชมสวดบทนั้นก็ได้เอาที่คุณผู้ชมถนัดแต่สำคัญที่สุดเลยเน้นเรื่องกำลังวัน อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับชาวราศีกันตรงเนี้ยสำคัญจริงๆแล้วอย่าขาดเรื่องการสวดมนต์สวดให้ได้ทุกวัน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 การสวดมนต์มันจะทำให้เราเกิดสมาธิทำให้เราเกิดปัญญาไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปเร่งหรอกครับคุณผู้ชมทำง่ายๆแต่อย่าลืมนะครับทำด้วยหัวใจและทำด้วยความปราณีตปัญหาหรืออุปสรรคใดผมเชื่อครับว่าปีนี้ชาวราศีกันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีกันที่เป็นที่รักทุกท่านครับอยากให้ชาวราศีกันช่วยพิมพ์คำว่า ราศีกัน ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานธุระจากความตนี แล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีกันทุกท่านครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสีเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโร nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe Mettasuttakaṃ, Dhajaggaṃ pacchato āsi vāme Aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.